พวกนายจะออกไปตอนนี้ หรือจะมาตัดสินกับฉัน และโดนฉันจับโยนออกไป ถ้ามีปัญหาก็ไปคุยกับทนาย และจะฟ้องศาลก็ตามใจ เลือกมาข้อหนึ่งหรือข้อสอง หืย ชิไอ้เลวเอ้ย มันเอาจริงงั้นเหรอ ท่าทางเหมือนคนอายุสี่สิบ แต่การกระทำกลับบ้าบอสิ้นดี แต่ถ้าพวกเราสามคนร่วมมือกัน เราอาจจะมีโอกาสชนะก็ได้ ถ้าเราชนะ เราจะได้ทั้งรูนแล้วก็อาวุธของเขา ถ้าเราแพ้ เราก็แค่ขอโทษ และเขาคงไม่ฆ่าเราใช่ไหม ก็คุ้มเสี่ยงอยู่ ไอ้เวรเอ้ย ถ้าฉันขยับแม้แต่นิดเดียว ฉันตายตรงนี้แน่ เขามีความสามารถมากกว่าที่เราเห็น ไว้เจอกัน ทำไม ทำไมฉันต้องนิ่ง หลังจากโดนจ้องแบบนั้นด้วย บ้าเอ้ย เราไม่ควรกดดันเขาขนาดนั้น เราติดค้างเขาจนมาได้ไกลขนาดนี้ เราไม่ควรหาเรื่องเขาแบบนั้น ไปกันเถอะ เราต้องไปต่อ ไอ้พวกโง่ เพราะแบบนั้นพวกแกถึงเกือบไม่รอดยังไงล่ะ ทำไมถึงไม่มีความกระหายที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นบ้าง เรามาที่นี่เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ตามงั้นเหรอ ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ถ้าวิเคราะห์ข้อมูลของที่แห่งนี้ที่ฉันมี นี่คือสิ่งที่ฉันรวบรวมมาได้ ข้อแรก รถไฟใต้ดินจะหยุดตามสถานี ทั้งหมด ยี่สิบ สถานี ข้อสอง อาร์ติเฟกต์ที่เจอในแต่ละสถานีนั้นเป็นแบบสุ่ม สาม เมื่อนั่งผ่านสถานีแล้ว จะนั่งย้อนกลับไปไม่ได้ มันเป็นโครงสร้างที่จะสร้างความสับสนให้กับจิตใจ แม้ฉันจะนั่งไปจนถึงสุดทาง ก็ไม่มีอะไรรับรองได้ ว่าผลลัพธ์จะออกมาดี ดังนั้นฉันต้องระวังไว้ เรามาถึงสถานีที่ สิบสอง แล้ว กำไลของลาลูน เล็บของเคเทล ถุงมือเหล็กของออกลาก แล้วก็มีอาวุธอีกแปดชิ้น บางทีอาจจะเพราะมันเป็นอาวุธที่เราได้มาจากชิ้นส่วนลับ พวกมันจึงมีคุณภาพสูง กำไลของลาลูนร่วมกับค่าสถานะประสาทสัมผัส ช่วยให้เรามองเห็นจุดอ่อนของมอนสเตอร์ แต่ว่าฉันรู้จุดอ่อนของมอนสเตอร์อยู่แล้ว เพราะงั้นมันจึงไม่มีประโยชน์ต่อฉันสักเท่าไหร่ และฉันก็มีอาวุธอยู่แล้ว ฉันจึงอยากได้อะไรอย่างอื่น บางทีอาจจะเป็นพวกรองเท้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหว ถ้าแบบนั้นฉันจะได้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในการต่อสู้ โอ้ ของว่างของสิงห์อมควัน ไม่อยากรู้ว่าจะมีของแบบนี้ด้วย
ของว่างของสิงห์อมควัน เมื่อเราเอามันใส่ปาก ค่าสถานะจากรูนจะเพิ่มขึ้น และเมื่อเราสูบมัน ค่าสถานะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อเราสูบจนหมดมวน ค่าสถานะที่ได้จากรูนจะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ นาที เจ้านี่แหละ <laughs> แม้ว่าฉันจะใช้นอกพื้นที่สอนไม่ได้ แต่ก็ไม่มีของอย่างอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้ว บุหรี่สินะ ไม่ได้สูบมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย นายกลับมาสูบบุหรี่อีกแล้วงั้นเหรอ ฉันบอกนายตั้งหลายครั้งแล้วว่าการสูบบุหรี่จะทำให้นายแก่เร็วนะ มันไม่เหมาะกับนายหรอก เดี๋ยวหน้าหล่อๆจะเสียหายเอานะ ไม่ต้องห่วง ครั้งนี้มันจะต่างออกไป พวกนั้นไปกันหมดแล้วงั้นเหรอ ยังเหลือเวลาอีกสี่วัน ก่อนที่ชิ้นส่วนลับถัดไปจะโผล่ออกมา ในเวลาสองวัน ฉันมีสองทางเลือก ล่ามอนสเตอร์เพื่อหารูนเพิ่ม หรือพยายามทำความสำเร็จอื่นๆ ไม่เห็นต้องคิดให้มากมาย ฉันน่าจะได้รับความสำเร็จระหว่างการล่าแล้วนะ ถึงจะไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ก็คงต้องลองเอารางวัลจากการทำความสำเร็จดูก่อนละนะ ในกลุ่มความสำเร็จที่มีรางวัลที่น่าพึงพอใจ และทำสำเร็จได้ง่าย
ศิลานักปราชญ์ที่มีผู้ติดตามเป็นจอมเวทจอมซุ่มซ่าม
มันจะเพิ่มค่าสถานะทุกอย่างให้อย่างละสิบหน่วย รวมถึงยังช่วยรักษาแผลสาหัสได้ด้วย รางวัลที่น่าประทับใจ และอาร์ติเฟกต์แบบนั้นหาได้ยากมากในพื้นที่สอน รวมถึงในพื้นที่สีแดงหลังจากนี้อีกด้วย ใครมันไปทำความสำเร็จบ้าๆนั่นได้กันนะ อ่า น่าจะเป็นเธอคนนั้น อันวี่ อาริน สมาชิกหน่วยเดท เธอถูกลากเข้าสู่อาบิสอย่างสมัครใจ เพราะอยู่ในคุก ได้ยินว่าในคุก คนส่วนใหญ่เชื่อใจเธอ แต่ว่าทันทีที่บทสอนเริ่มขึ้น พวกเขาก็หักหลังเธอ และความโกรธนั้นได้ปลุกพลังของเธอให้ตื่น ภายในเจ็ดวัน เธอฉีกกระชากและสังหารทุกๆคน และควักเอาหัวใจของคนพวกนั้นออกมา หลังจากนั้นเธอก็พยายามฆ่าตัวตายจนได้ และได้รับความสำเร็จมา ฉันข้ามความสำเร็จนี้ เพราะมันไม่ค่อยเหมาะกับฉันเท่าไหร่ แล้วก็มันยังขัดกับเป้าหมายที่ต้องการช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุด ตอนนี้มันน่าจะมืดแล้ว ถ้างั้นความสำเร็จที่มีช่วงเวลาจำกัดไว้ เดี๋ยวนะ กลางคืน จะว่าไปแล้วก็มีอยู่นี่
ถุงอาหารของคนรวยผู้เห็นแก่ตัว
ฉันจะทำอันนี้ก่อน ยังไงก็ตาม ฉันจะต้องมีค่าพลังกายที่มากพอ ฉันจะต้องยุ่งกับการเอามันมาใต้แสงจันทร์ งั้นฉันน่าจะกินก่อน โห ไอ้บ้าพวกนั้น พระจันทร์น่าจะขึ้นในไม่ช้า แต่ก็ยังกล้าทำแบบนี้อีกงั้นเหรอ มาดูกันว่าพวกนั้นมีความกล้ามากแค่ไหนกัน เฮ้ย เอามาไว้ตรงนี้เลย เร็วๆเข้า เราขนมาได้หมดแล้ว ทำไมพวกนั้นถึงขโมยไปหมดเลยล่ะ เราควรไปห้ามพวกเขาไหม เรารีบหนีออกมาตอนที่ได้ยินว่าคนพวกนั้นกำลังมา ฉันเลยไม่ได้หยิบอะไรมาเลย พวกมันเอาส่วนของฉันไปหมดเลย ใจเย็นก่อน ทำไมพวกนั้นถึงได้ขโมยไปจากเราได้หมด ในเวลาสั้นๆแบบนั้นกันนะ เราอาจจะแข็งแกร่งกว่า แต่ว่าพวกนั้นมีกันเยอะเกินไป แถมยังมีค่าสถานะสูงกว่าเราด้วย เราต้องเป็นอันตรายแน่ ถ้าพวกนั้นรุมพวกเรา ฮาซูก็ยังไม่กลับมา ดังนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนดีกว่า ไม่เคยได้ยินเขาพูดมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ไม่อยากจะเชื่อว่าคนพวกนี้จะรู้ว่าร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ไหน ฉันนึกว่าเราพอจะมีเวลา แต่ว่านี่มันเร็วเกินไปแล้ว ไม่เอานะ เร่งมือเข้า ชิชิชิเมื่อกี้เขาโบกมือให้เรางั้นเหรอ พวกมันพยายามยั่วยุเราด้วยการเอาเสบียงไปทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้หรอก ไปกันเถอะ เราจะไปหาเสบียงที่อื่นกัน ไอ้โง่นั่น ทำไมมันต้องโบกมือให้ฉันด้วย เอาเถอะ ฉันทำหน้าที่ของฉันได้ดีแล้ว ใครน่ะ แกมัน พวกนายอยากได้เสบียงไหม ทำไมไม่ลองไปดูที่รถไฟใต้ดินล่ะ พวกนายน่าจะไปเอามันก่อนที่จะมีคนอื่นมาเอาไปนะ เดี๋ยวฉันจะนำทางไปเอง หมอนั่นจะต้องปะทะกับเจ้าพวกนี้เพื่อแย่งอาหาร และมันคงจะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะงั้นหมอนั่นจะต้องขอให้ช่วยแน่ๆ ทำไมพวกเราต้องเชื่อแกด้วย มันดูเหมือนแกวางแผนกับไอ้เจ้าฮานซูไว้มากกว่า แกไม่เข้าใจหรือไงว่าตัวเองอยู่ในสถานะแบบไหน แค่ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้ลูกหมานี่ แกไม่รู้หรือไงว่าพี่น้องของเราช่วยแกไว้มากขนาดไหน พวกแกสามคนไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฉันด้วยซ้ำ ไอ้โง่ ทำไมฉันต้องมาเสียเวลาวางกับดักพวกแกด้วย คิดให้ดีๆ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง นั่นไง ฮาซู ฮาซูมาทางนี้ เขากลับมาแล้ว ค่อยโล่งอกหน่อย ฉันไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ว่าฉันวางกับดักไว้ แม้ว่าฉันจะโดนจับได้ ฉันก็มีข้อแก้ตัวเอาไว้แล้ว เราแย่แล้ว ระหว่างที่เรากำลังกลับมาหาจีซอนและยังกะยู คนพวกนั้นก็มาเอาของในร้านสะดวกซื้อไปหมด ใช่แล้วฉันเห็นกับตาตัวเองเลย เราเหลืออาหารอีกเท่าไหร่ ก็ไม่มาก เราพยายามรวมส่วนที่เหลือมาแล้ว แต่ว่าก็นะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ในเมื่อนายมาแล้ว เราจะได้ไปขโมยเสบียงกลับมาจากคนพวกนั้น ใช่ไหม แต่ว่าแน่นอน มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับนาย หากนายจะต้องรับมือคนพวกนั้นด้วยตัวคนเดียว ฉันช่วยก็ได้นะ ถ้านายต้องการ มากินกันก่อนเถอะ เมื่อกี้มันหัวเราะเยาะฉันงั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวสิ แบบนี้มันไม่ถูกต้อง เฮ้ย แกน่ะ ไม่มีความละอายใจบ้างเลยหรือยังไง เราเสี่ยงชีวิตหาอาหารนี่มา เราควรจะได้อะไรเป็นการตอบแทนบ้างไม่ใช่หรือไง เอาสิ เอาของอะไรมาก็ได้ ถ้ามันเป็นของที่ดี ฉันอาจจะลองคิดดูก็ได้นะ เทซอง ทำอะไรของนายน่ะ เราเอาอาหารมาให้ทุกคนนะ แล้วไง เราจะเอาอาหารพวกนี้ให้เขาฟรีๆเลยอย่างนั้นเหรอ เราเสี่ยงชีวิตเพื่อของพวกนี้ นายเองก็ควรจะเสี่ยงเหมือนกัน แม้แต่ในหมู่เพื่อน มันก็ควรมีความยุติธรรม ฮานซู ไม่ได้ขยับแม้แต่นิ้วเดียว ตอนที่เราไปรวบรวมของพวกนี้มา ไม่ใช่ว่านายเคยบอกว่าเราไม่ควรคาดหวังของฟรีจากผู้อื่นงั้นเหรอ จังหวะนี้แหละ <laughs> ถ้าฉันสามารถดึงทุกคนมาอยู่ข้างฉันได้แล้วก็ ไอ้หมอนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป มาดูกันว่ามันจะทำตัวน่ารำคาญได้อีกนานแค่ไหน น่าสมเพช ฉันไม่มีอะไรจะให้นาย เพื่อแลกกับอาหารหรอกนะ และฉันจะทำยังไงดีล่ะ ไม่เอานะ นายได้ส่วนแบ่งไปเยอะ ตอนอยู่ข้างล่างนั่นไม่ใช่เหรอ เขาพูดอะไร พวกนายไปเจออะไรข้างล่างมางั้นเหรอ เขาเข้าไปยังพื้นที่ลับมาน่ะ เขาต้องไปเจอกับของดีมาแน่ เราควรจะได้รับส่วนแบ่งจากเขาไม่ใช่หรือยังไง เพราะงั้น เอาเลย เอาของมาแบ่งให้พวกเราสิ เพราะนายจะมากับเราอยู่แล้วนี่ ทำไมนายต้องทำแบบนั้น อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะ นายเรียนรู้ได้เร็วดีนี่ นายหมายความว่ายังไง หยุดเปลี่ยนเรื่อง และตอบมาได้แล้ว แต่ว่านายยังคิดไม่ถี่ถ้วนพอ ก็เข้าใจได้ เพราะนายยังเห็นว่าทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ทำอะไรของหมอนั่นคงได้เท่านี้งั้นสินะ ฉันไม่ได้พาพวกเขาไปไหนมาไหนเพราะต้องการซะหน่อย ยังไงฉันก็ไม่ได้ต้องการรูนจากพวกเขาอยู่แล้ว เฮ้ย นั่นแกจะไปไหน อีเลส ฉันทำแบบนี้เพราะเธอบอกให้ทำ แต่ว่าฉันทำเท่าที่ทำได้แล้ว แกนี่ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆ ฉันจะทำลายแก เฮ้ย ฉันไม่ใช่เด็กที่จะพูดประโยคแบบนั้นออกมาหรอกนะ เจ้าคังเทมันพูดอะไรแบบนั้นออกมา โดยไม่รู้สึกเขินบ้างเลยหรือยังไง ยังไงก็ตาม รักษาตัวด้วย จงทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่ออนาคต ไม่เอานะ พวกนายอย่าทะเลาะกันสิ พวกเราอุตส่าห์รอดมาถึงที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ทำไมต้องทำให้เสียเรื่อง เราจะตามเขากลับมา ไปกันเถอะมิฮี ถ้าหมอนั่นอยากไปก็ปล่อยหมอนั่นไปเถอะนะ เราไม่จำเป็นต้องหยุดเขาไว้หรอก อะไรก็ช่าง ใส่หัวไปซะ ทำเป็นเก่งจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะไอ้เวน ถึงมันทำตัวเก่งแบบนั้น แต่ถ้าเราให้ของกับมันฟรีๆ เดี๋ยวมันก็ต้องคลานกลับมา เราไม่ต้องการหมอนั่นหรอกนะ พวกเราสามารถอยู่กันเองได้สบาย เฮ้ย ยูมิฮี ทำอะไรของเธอน่ะ เธอจะทิ้งพวกเราและตามหมอนั่นไปงั้นเหรอ ฉัน ฉันจะไปด้วย ฮันซู ขอกลับไปกับนายด้วยได้ไหม ขอฉันไปกับนายด้วยได้ไหม ฉันพาเธอไปด้วยไม่ได้ แต่ฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่หรือยังไง ว่ามันแล้วแต่เธอ ว่าจะตามมาหรือเปล่า เอ๊ะ งั้นเหรอ ไม่นะ เธอจะไปไม่ได้นะ นายยังไม่ได้แบ่งรูนให้ทุกคนเลย ถึงฉันจะได้ส่วนของฉันมาแล้ว แต่ซางจินยังไม่ได้ส่วนของเขาใช่ไหมล่ะ เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอไปงั้นเหรอ ฉันอาจจะยอมปล่อยคนอื่นไป แต่ไม่ใช่เธอ ไม่เป็นไร เพราะฉันก็จะไปกับพวกเขาด้วย นายรู้หรือเปล่าว่านายกำลังพูดอะไรอยู่ ไม่เอานะ แกจะทำแบบนี้ไม่ได้ แกคิดจริงๆเหรอว่าพ่อของฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆ ฉันรับหมาจรจัดแบบแกมาเลี้ยง แล้วแกคิดจะ เฮ้ย ไอ้เนรคุณ นี่แกจำเจ้านายของตัวเองไม่ได้แล้วหรือยังไง พ่อนายจะทำอะไร เราไปจากที่นี่ยังไม่ได้เลย คนอื่นๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรายังไม่ตาย แล้วนายจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อนายยังไง ในตอนนี้เรื่องพวกนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องคอยเชื่อฟังนายเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เข้าใจไหม แม้ว่าฉันจะพูดแบบนั้นเพื่อขู่มัน ชิ ช่างหัวพวกแกสิ ไปกันให้หมด ยังไงเราก็ยังมีของกินอยู่ คิดว่าถ้าเป็นที่อื่นมันจะต่างกันหรือยังไง เดี๋ยวพวกแกก็ต้องคลานกลับมา เพราะงั้นไว้เจอกัน เรื่องอาหาร นายแน่ใจนะ ว่าเราไม่ควรเอามาบ้างน่ะ ในกระเป๋าของพวกเรามีไม่เยอะนะ จริงด้วย แต่ว่าไม่จำเป็นหรอก ยังไงมันก็จะสูญเปล่าไปอยู่ดี เอ๋ เรามีเรื่องอื่นที่ต้องไปทำ ไปกันเถอะ โอเค เขากำลังคิดอะไรอยู่น่ะ นายมีพลังที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจ แล้วทำไม ถ้าฮานซูเป็นอะไรไป ทุกอย่างคงจะไร้ความหมาย เห็นได้ชัดเลยว่าหมอนั่นกำลังคิดอะไรอยู่ ก็ไม่แปลกหรอก เพราะเขาไม่รู้เรื่องของพระจันทร์ เพราะมันเกือบจะเที่ยงคืนแล้วยังไงล่ะ เที่ยงคืน พระจันทร์มันแปลกๆ พระจันทร์มันลืมตา อะไรเนี่ย อาหารมันกลายเป็นทราย ไม่จริงนะ อาหารทั้งหมดที่เราเอามา กลายเป็นทรายไปหมดเลย แล้วไอ้ที่เรืองแสงนั่นมันอะไร นั่นมัน คนนี่ พวกเขาเรืองแสงกันหมดเลย เรารู้ตำแหน่งของทุกคน แล้วพวกเราเรืองแสงด้วยหรือเปล่า ฉันคิดว่าเราน่าจะไม่เห็นคนที่อยู่ใกล้ๆเรืองแสงนะ แต่ถ้าคนที่อยู่ไกลน่าจะเรืองแสง แม้จะอยู่หลังกำแพงก็ตาม แปลว่าทุกๆคนจะเห็นตำแหน่งของกันและกัน แปลว่ามันต้องการให้เราสู้กันเอง ฮานโซ นายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วงั้นเหรอ นี่ ไม่เอานะ ฉันอาจจะมีพลังวิเศษ แต่เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ เขาใจเย็นเกินกว่าที่ฉันจะเชื่อว่าเขาไม่รู้ ใครมันทำกับเราแบบนี้ฟ้า ใครมาแย่งเสบียงของเราไป ไอ้บ้าเอ้ย แกกินหมดเลยใช่ไหม ฉันจะฆ่าแก ส่งอาหารที่เหลือมาทั้งหมดนะ เราเองก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน เป็นโลกที่ห่วยแตกจริงๆ เพราะงั้นฉันถึงบอกว่าอย่าเอามาทุกอันยังไงล่ะ เพราะตราบใดที่พระจันทร์ดวงนี้ปรากฏออกมา อาหารที่แต่ละคนมีจะหายไป นายกำลังจะไปไหนนะ ไปทำเรื่องที่ควรต้องทำ บ้าเอ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย อาหารมันกลายเป็นฝุ่นไปหมดเลย และเราจะทำยังไงกันดี เราควรไปหาอาหารจากที่อื่นไหม พวกนั้นน่าจะเอาของจากร้านสะดวกซื้อไปหมดแล้ว อีเวนนั่นรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก พอพลังพิเศษของมัน ก็เลยเล่นงานฉันแบบนี้งั้นเหรอ เทซอง ค่ะ ข้างนอกนั่น ไอเด็กนั่นที่บังอาจมาหลอกเรา ไปซ่อนอยู่ไหนวะ กล้าดียังไงมาหลอกฉัน รีบตามหาตัวมันเร็วเข้า ถ้าพวกเขาลุมเข้ามา เราไม่มีทางชนะแน่ ฉันควรหนีหรือคอยเล็งผู้ที่แตกแถว ไปหาฮันซูกันเถอะ อะไรนะ เธอจะบอกให้เรากลับไปอ้อนวอนในเวรนั่นที่ทิ้งเราไปงั้นเหรอ เธอไม่มีศักดิ์ศรีหรือยังไง แล้วนายจะให้ทำยังไงล่ะ นายคิดว่านายจะรับมือคนพวกนี้ไหวงั้นเหรอ การอยู่ที่นี่เฉยๆมันไม่ได้ช่วยแก้อะไรหรอกนะ คิดให้ดีๆสิ ถ้าพวกนั้นหาเราไม่เจอ พวกนั้นก็จะไปหาฮันซู แล้วเราค่อยไปเสนอตัวช่วยพวกเขาก็ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ พวกนั้นไม่น่าจะสู้กับคนจำนวนขนาดนี้ได้หรอก เพราะงั้นเราน่าจะคุยกับพวกเขาได้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เฮ้อ นั่นสิ พันธมิตรชั่วคราวก็ไม่ใช่เรื่องแย่ ถึงจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่โอกาสที่จะได้มีบุญคุณกับหมอนั่น ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกนะ จริงของเธอ เราต้องไปช่วยเจ้าพวกนั้น ถ้างั้นเราจะย่องไปอย่างเงียบๆ ไม่ให้พวกมันรู้ตัว ทางที่เราไปก่อนหน้านี้น่าจะปลอดภัย ตามฉันมา เทซอง อะไรเนี่ย บ้าเอ้ย มันไม่ยอมหลุดออก นี่ ช่วยหน่อย ดึงฉันหน่อย เร็วเข้า พวกแกมัวยืนดูอะไรอยู่ ไอ้พวกโง่ พวกเธอแน่ใจนะ ว่าจะลากไอ้หมอนั่นไปด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าแบบนั้น พวกเธอจะหนีรอดหรือเปล่า <laughs> เจอแล้วไอ้เวน หรือว่าพวกเธออยากจะมาคุยกับฉันสักหน่อยดี เฮ้ย ไอ้พวกเซสวะ ตายจริง ทำไมใช้คำหยาบคายแบบนั้นล่ะ นายยังเด็กเกินกว่าจะพูดคำพวกนั้นนะ นายคิดว่ายังไงล่ะ มันเรียกว่า กระดาษจับแมลง ตอนที่นายยุ่งๆกับการวางแผน พวกเราก็มีแผนของพวกเราเหมือนกัน แต่เพราะคนเราเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ล่ะนะ พูดเล่นกันแค่นี้ดีกว่า ว่าแต่ทำไมพวกแกถึงเหลือกันแค่สามคนล่ะ พวกที่เหลือหายไปไหน ว้า บ้า บ้า บ้าที่สุด พะ ผม ผมยอมบอกทุกอย่างแล้วครับ เชิญถามมาได้เลย ผมรู้ว่าพวกนั้นมุ่งหน้าไปทางไหน ดี ดูเหมือนว่านายจะเข้าใจอะไรได้เร็วดีนี่ ก่อนอื่น มีคนอยากจะคุยกับนายน่ะ งั้นไว้เราค่อยเดินทางหลังจากที่คุยกันเรียบร้อยก็แล้วกัน ไม่ได้เจอกันสักพักแล้วนะ สบายดีไหม ฉันน่าจะรู้สึกดีขึ้นหน่อย ถ้าได้ทำแบบเดียวกับที่แกทำ ไอ้พวกหนอนแมลง ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้เศษสวะพวกนั้นทิ้งฉันไปแล้วก็ ดูเหมือนว่าเราจะต้องร่วมงานกับเขาอยู่นะ อย่าหนักมือล่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมว่าอย่าหนักมือนะ บ้าเอ้ย โอ้ย พวกแกกล้าดียังไงมาทอดทิ้งฉัน ฉัน ฉันจะอืม ฆ่าพวกแกหมดเลย เออ พวกนายทำอะไรกันอยู่น่ะ อย่างกับมาแคมปิ้งยังไงอย่างนั้น สองคนนั้นคงจะรู้อยู่แล้วว่าอาหารจะหายไปใช่ไหม แบบนี้ก็ดี มากินด้วยกันเถอะ อะ อะไรของนายน่ะ อย่าได้ข้ามเส้นนี้มา อะไรนะ ทำไมนายถึงทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ เราไม่ได้มีปัญหากับนายเสียหน่อย มันเป็นเพราะเทซองต่างหาก ถ้าพวกเราเข้าไปนายจะทำอะไร อืม พลังพิเศษของฉัน บอกว่ามันคงจบไม่สวยสำหรับเธอแน่ ไอ้พลังพิเศษของนายมันบอกทุกอย่างเลยงั้นเหรอ มันบอกเรื่องอื่นๆด้วยนะ อย่างเช่น อันตรายที่ติดตามพวกนายสองคนมา โห สัมผัสเฉียบแหลมดีนี่